ผมเหลืออีก3อ่ะ magazine อ่ะ เพราะว่าอีก3 3อันทำแล้ว
ทีเดียวเลย
เดี๋ยวพี่พาไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวผม
ได้ เองก็ไอ้นี่ไปก็ได้ ลงนี่เดี๋ยวพี่ลงนี่
เนี่ยหาก่อนไม่ก่อนของโลก ก่อน
ลงข้างบนนู่นเลยนะ
ที่ magazine เนี่ยนึงอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ขึ้นไปข้างบนนู่นนะ
ก็หามีตีนแบบ
พี่วิ่งขึ้นไปก่อน
เป็นคนหรือเปล่าวะเนี่ย ได้เอ๋ร้านปู่
มีสลิง
เอานี่ออกก่อน
ยิงหมีอ่ะเนี่ยหมี อยู่ข้างหน้าเห็นปะ ยิงเลยนั่นน่ะ
ไม่มีปืนเลย
ปีนขึ้นอันนี้ปีนขึ้นอันนี้เลย ปีนเลยเดี๋ยวหาหมีอีกตัวให้เอา
ไม่ยิงผม
แล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบนอ่ะห้องลับเปิดแล้ว
มีตัวหนึ่งเนี่ย
นะ
ยิงไปละ
ปีนขึ้นไปเลย
ไงต่อพี่ห้องรับไหน
ข้างบนอยู่ข้างบนนี่ ปีนบันไดขึ้นไปเห็นป่ะห้องลับอ่ะตรงมอสอ่ะ เห็นป่ะ
อ๋อ
ที่ตรงผมไม่อยู่ไหนวะนี่
เปิดยัง
แถวนี้แหละผมว่า
เปิดแล้วครับพี่
เก็บของ
เปิดแล้วเข้าไปข้างในเลยครับแล้วก็ไปกดอ่าน
<coughs> เหลือไว้พี่ด้วย
กดอ่าน
แล้วเจอแล้วใช่หรือเปล่า
ตรงโต๊ะอ่ะ
ใช่เปล่าวะ อันนี้อาร์มแล้วนี่หว่า
อ่านแล้วทำไงต่อพี่
แค่นั้นแหละอ่านเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็ไปที่เมืองอื่นต่อ
มันขึ้นจุดหนังสือสีส้มนู่นเลยอะพี่ใช่ไหม
เนี่ย ไม่ใช่หนังสือสีส้มนั่นอันนั้นคนละอย่างกันไม่ใช่
เอ้ย อีกอันนึงอยู่ไหนวะเนี่ย เมืองไม่แปลก
อะไรตี ไอ้ตรงนี้กดไปยังตี
อันที่สอง
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออยังพี่ผมหาอยู่
มันอยู่ในป้อมไปตาม ที่พี่มาร์กแล้วไป เตรียมลอกแล้ว <laughs> สวัสดีครับคุณดินสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ทักทายใครไปนะเพราะเดี๋ยว พอดีเดี๋ยว ในเกมเนาะเราดูกันในเกมแล้วกันไอตัว magazine นะครับผมนะไปอ่าน magazine กัน
ไหนวะ
วิ่งไปกันไวจัง
รอแต่ผมรอนี่แหละ ดูป้อมดูป้อม โอ้ย
นี่ตีอยู่นี่
ป้อม อยู่ไหน
มาตามมา ตามมาเดี๋ยวพาไปยิงไก่ด้วย
เออยิงไก่ผมยิงมั่วๆนั่นน่ะ ป้อมไหนพี่ที่พี่บอก
ยิงไก่ยิงไก่ นี่อยู่ห้องนี้
Airdrop has been delivered.
นี่ magazine นี่อ่าน
แล้วอันกลางอ่ะพี่
ฮะ อันกลางอยู่ข้างบนต้องโหนสลิงขึ้นไป อันกลางอยู่ข้างบนตรงนี้
อ๋อนี่ไม่ได้อ่าน
ยิงไก่ด้วยนะยิงไก่ด้วย สองคนอ่ะมายิงไก่ด้วยนะ ยิงไก่แล้วเดี๋ยวมันภารกิจมันมีภารกิจรองด้วยไงเออยิงแค่นั้นแหละยิงไก่แค่นั้นแหละ คนยิงคนในนี้ด้วยเอ้ยยิงไม่ใช่คนยิง เยี่ยเลยวะยิงบอทในนี้ด้วย
ยิงบอทในนั้นอ่ะ
เออ
ยิงบอทในนั้น10 ตัวพอพี่อย่ายิงเยอะ แต่มาหลายคนก็ต้องแบบ
อืม ไม่เดี๋ยวค่อยยิงก็ได้มาเอา magazine ก่อน
นี่ไง
มาอ่าน magazine ก่อน
ได้
ไปตรงพี่ก๊อฟนู่นเหรอพี่
ใช่ใช่พี่รออยู่นี่แหละ
โค้ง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 
ตรงนี้มีให้อ่านอีกอันนึง
ตรงไหนวะ ตามพี่ก๊อฟก่อน อ่ะ อันไหนค่อยว่ากัน
ใช่เอา magazine ก่อนอย่างอื่นทำง่าย magazine ให้มันจบไปเป็นอันนี้ก่อน อ่านนะมาอ่านตรงนี้แล้วก็ตามพี่มานะ
อ่าตรงนี้มา
ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน
นั่นแหละสิพี่ตรงไหน มอบดอกไม้เนี่ยเหรอพี่
อ่ะ ไม่ใช่มอบดอกไม้ข้างๆข้างๆด้านขวา
มันจะเหมือนวางอยู่โต๊ะเก้าอี้อะไรสักอย่างอะไร
ไม่ใช่
อ๋อเก้าอี้เหลืองๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เก้าอี้เนี่ยก็มันเป็นเหมือนมอบอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
นี่แล้วตามพี่มานี้ อันนี้ด่านใหม่ใช่ครับผมใช่ครับ ตามพี่มานี้ อ่านในป้อมนะในป้อม เอานี้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวคนดูเขาจะได้มาย้อนดูเอา
Exploration.
เจอบอทก็ยิงเลย
ใช่ใช่มือนี้ก็ยิง10 ตัวนะ
อ่าใช่ นี่นะโหนสลิงตรงนี้นะ นี่อยู่นี่
ยอดเลยอะ มีอีกไหมพี่
หมดแล้วครับ5อัน แล้วก็อันนี้ก็พออ่านเสร็จก็ไปกระจายตามเมืองเลยก็ได้ครับ แต่ละเมืองมันจะให้ยิง10ตัวเมืองนี้10ตัว เมืองนี้10ตัว เมืองนี้10ตัว เมืองนี้10 ตัว
เนี่ยใครก็ได้มาทำภารกิจ มาทำภารกิจไอ้นี่ก่อนพี่ไอ้ที่เปิดด้านล่าง
ไอ้รถไฟอ่ะรถไฟอ่ะ
เปิดไว้ให้
ข้างบนเหรอพี่ตี
เนี่ยเดี๋ยวไปทำรถไฟก่อน
รถไฟทำยาก
แล้วก็เดี๋ยวมาเปิด รถไอตัวรถอะไรนะติดอ่างอะ
อ่า
<laughs> เหนื่อยเหนื่อย <laughs> วิ่งเหนื่อย
ไม่ใช่กำลังยิงบอทอยู่ยิงไม่โดนมันเดินไปเดินมา
นี่รถไฟอยู่นี่นะ รถไฟมันทำได้ทีละคนนะ
แล้วก็ไออะไรนะ เดี๋ยวมาทำภารกิจไอ้ที่มันเปิดห้องตรงเนี้ยพี่เดี๋ยวผม
เมืองข้างหลังอะ
ไอ้นี่ให้ ใช่ใช่แต่ขึ้นไปทำนั่นกันก่อน
อันนี้ต้องทำไงอ่ะพี่
ไปทำ
มันจะมีไฟที่มันกระพริบอยู่เห็นป่ะตัวเลขอะ ตัวเลขที่มันกระพริบเห็นป่ะ เห็นตัวเลขที่มันกระพริบป่ะ มันจะมีต้นกับปลาย มันจะมีต้นกับปลาย เองทำยังไงก็ได้ให้เส้นอ่ะมันวิ่งมันวิ่งไปถึงปลายที่ถูกต้องได้แค่นั้นแหละ หัวกับท้ายอ่ะ ใช่ใช่อันนั้นก็ magazine อีกอันหนึ่งไงอ่านเลย magazine มอสอย่าลืมอ่านนะอันสุดท้ายแล้ว magazine ที่อยู่ที่เนี่ยที่บัตไอ้ที่ตรงเนี้ยครับผม สุดท้าย มี6อันมั้งมือ6หรือ5อันเนี่ยแหละ
อ่านดิพี่
เออ6อัน6อันโทษทีลืมไปอันหนึ่ง
ตรงไหนตรงทางรถไฟเหรอ
จำอะไรได้หมดทุกอย่างเกินฝากค่ะ
ทางรถไฟเหรอ
<laughs> สวัสดีนะครับคนดูผมอาจจะทักคอมเมนต์ช้าทักอะไรช้านะจังหวะแบบพอดีต้องการเก็บให้หมดก่อนเพราะเดี๋ยวจะได้ตัดคลิปให้ได้นะครับผมเนาะ